ชมไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทยพร้อมคณะในโอกาสมาเยือนและเชื่อมสัมพันธไมตรีกับจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่ห้องรับรองศาลากลางจังหวัดเชียงรายค่ะนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับนางรุกษนาอัฟซอเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทยพร้อมคณะในโอกาสเดินทางเยือนจังหวัดเชียงรายและได้ถือโอกาสนี้ค่ะเข้าพบและหารือกับจังหวัดเชียงรายในด้านในด้านสวัสดิการการย้ายถิ่นฐานและการจ้างงานของชาวต่างชาติในจังหวัดเชียงรายซึ่งจังหวัดเชียงรายค่ะได้นำเสนอข้อมูลแผนงานการพัฒนาเชียงรายให้เป็นเมืองสุขภาวะรวมทั้งการฟื้นฟูการท่องเที่ยวหลังวิกฤตน้ำท่วมและด้านผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ที่มีแรงงานตกเป็นเหยื่อถูกหลอกลวงให้ไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านติดกับไทยซึ่งทางจังหวัดเชียงรายก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาและส่งกลับตามขั้นตอนค่ะ
สำหรับประเทศไทยและปากีสถานมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นครอบคลุมในหลายมิตินะครับ มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการศึกษาที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประชาชน มีนักศึกษามุสลิมไทยหลายร้อยคน ศึกษาด้านศาสนาในมหาวิทยาลัยของปากีสถาน เอกอัครราชทูตได้แสดงความขอบคุณต่อรัฐบาลไทย ที่ได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือและบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นอย่างดีในฐานะของผู้แทนประเทศที่มีความยินดีที่จะให้ความร่วมมือสนับสนุนการดำเนินงานกับประเทศไทยและจังหวัดเชียงรายต่อไปนั่นเองครับ ปิดท้ายข่าววันนี้